สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Looknu Life Style ค่ะ เย้ มาพบกันอีกคลิปนะคะ วันนี้ค่ะ หนูอยากจะมาแนะนำหนังสือที่ใช้คำว่า โคตรดี ต้องใช้คำนี้นะคะ เล่มนี้เลยค่ะ The Gift ชีวิตคือของขวัญ ไม่ว่าจะเกิดอะไร สุดท้ายชีวิตก็คือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณได้มา โอ้โห หนูรักเล่มนี้มาก มากจริงๆ คือเปิดอ่านทุกประโยคทุกเรื่องราว มันมีพลังอยู่ในนั้น แบบมหาศาลทำให้เราเข้าใจในชีวิตมากขึ้นว่า เฮ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ มันคือสิ่งดีๆ ที่ทำให้เราขัดเกลาตัวเอง หล่อหลอมความเป็นเรา และเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา และยิ่งทำให้เรารักตัวเองมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ มันตอกย้ำความคิดหนู ว่าชีวิตเนี่ยมันคือของขวัญจริงๆทุกคน หนังสือทุกเล่มที่หนูอ่านอะมันใช่เลยอะคือมันทำให้หนูเข้าใจทุกมุมมอง ทุกประสบการณ์ หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตแบบไม่มีคำถาม ไม่มีว่าทำไมถึงต้องเกิดขึ้นกับเรา แต่มันถูกต้องแล้วค่ะ ที่มันต้องเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุผลของมันเสมอ ทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้าย ความผิดพลาด ความล้มเหลว ความเสียใจ ความโศกเศร้า การสูญเสียนำพาเรามายืนถึงจุดนี้ ในจุดที่เราสัมผัสและเข้าถึงตัวตนที่แท้จริง มันทรงพลังมากนะคะ มันเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ที่เราจะหาจากที่ไหนไม่ได้อีก นอกจากตัวเราเอง เวลาที่หนูอ่านหนังสืออะค่ะ หนูมีความสุขมากๆ ที่หนูได้ทำความเข้าใจในทุกๆตัวอักษร ในทุกๆประโยค ทุกๆเล่มค่ะ มันมีสิ่งดีๆ ที่ซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วหนูก็อยากให้ทุกๆคนค้นหามันให้เจอเหมือนกับที่หนูค้นเจอ ที่หนูพยายามพูดอยู่บ่อยๆ พูดอยู่เสมอว่า อ่านหนังสือ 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 แล้วคุณจะค้นพบชีวิตใหม่ คลังความรู้ สติปัญญา หรือประสบการณ์ใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยพบเจอ ผ่านหนังสือทุกเล่ม หนูอยากจะขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจแบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวในชีวิตทำให้เรารู้ว่ายังมีผู้คนอีกมากมาย ที่เจอเรื่องราวต่างๆ มาอย่างบอบช้ำ แต่ก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้ในชีวิต ทุกคนสามารถเลือกที่จะเป็นได้ หรือประสบความสำเร็จได้ มันอยู่ที่เราค่ะ ไม่ได้อยู่ที่ใครเลย แล้วในหนังสือเล่มนี้ค่ะ คุณอีดิธ อีเกอร์นะคะ ก็ได้พูดถึงว่าเราทุกคนนะคะชอบยึดติดกับความคิดตัวเอง หรือสร้างคุกภายในจิตใจตัวเอง อยากให้ทุกคนหันกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วมองย้อนกลับไปว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแล้ว เราสามารถปล่อยให้ตัวเองเสียใจโศกเศร้าได้ ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่ต้องเอาตัวเองออกมา แล้วมองว่า เราผ่านมันมาได้แล้ว และเราก็เลือกทางเดินของเราแล้ว ว่าเราจะเป็นแบบไหน มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องละทิ้งอดีตค่ะ ไม่จำเป็นเลย เราคงยังเก็บมันไว้ในใจ เพราะอดีตเหล่านั้นค่ะ มันสอนเรา มันเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา ขออ่านข้างหลังให้ฟังก่อนนะคะ คนที่ไม่อนุญาตให้คุณมีความสุขไม่ใช่ใครอื่นนอกจากตัวคุณเอง ถูกต้องค่ะ ไม่มีใครสามารถที่จะทำร้ายเราได้นอกจากตัวเราเอง มันอยู่ที่เราเลือกแล้วค่ะ เมื่อเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นในชีวิต เรามักฝังตัวเองอยู่กับความเจ็บปวด ความหวาดกลัว ความโกรธ ความโศกเศร้า ความเครียด ความรู้สึกผิด ความอับอาย การหลีกเลี่ยง และอีกสารพัดอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถก้าวออกไปใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แบบเดิมได้ เราคิดว่าเราคนเดิมตายไปแล้ว คนคนนั้นแตกสลายไปแล้ว ดร.อีดิธ อีเกอร์ นักจิตวิทยาผู้เคยถูกคุมขังอยู่ในค่ายกักกันนาซีตอนอายุ 16 ปี บอกว่าคุกที่เลวร้ายที่สุดไม่ใช่คุกที่นาซีจับเธอขังไว้ แต่คือคุกที่เธอสร้างขึ้นให้กับตัวเอง หนูอ่านแล้วแบบ คุณอีดิธ อีเกอร์ เก่งมาก เติบโตมาอย่างสวยงาม แล้วน่าภาคภูมิใจจริงๆค่ะ การรอดตายจากค่ายกักกันเป็นเพียงก้าวแรกสู่อิสรภาพของเธอเท่านั้น เธอยังเป็นนักโทษของอดีตอยู่หลายทศวรรษ แม้หลังจากการได้รับการปลดปล่อย เธอเรียนต่อด้านจิตวิทยาจนจบปริญญาเอก แต่เธอก็พบว่าเธอคงรักษาใครไม่ได้หากไม่ได้เยียวยาตัวเองเสียก่อน เราต้องกลับมาเยียวยาตัวเองก่อนนะคะ และเราเนี่ยแหละค่ะ คือคนที่เยียวยาตัวเองได้ดีที่สุด หนังสือเล่มนี้คือเรื่องราวของการเยียวยาที่เธอใช้ในชีวิตของตัวเอง และใช้กับบรรดาคนไข้ในทางคลินิกของเธอ ดร.อีเกอร์ไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อให้ทุกคนคิดว่าความทุกข์ของคุณไม่มีทางเทียบกับเธอได้เลย แต่อยากให้คุณคิดว่าถ้าเธอทำได้ คุณก็ทำได้ ทุกคนทำได้ค่ะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง จงมีศรัทธา บทเรียน 14 ข้อนี้จะทำให้คุณตระหนักถึงทางความคิดที่คุณสร้างขึ้น และให้กุญแจเพื่อไขตัวเองออกจากคุกเหล่านั้น หนทางสู่อิสรภาพอยู่ในมือคุณเอง และคุณจะพบว่าชีวิต ไม่ว่าจะผ่านมากี่ทุกข์กี่โศกกี่ความเจ็บปวด มันก็คือของขวัญชิ้นหนึ่ง ซึ่งหนูก็พบเจอของขวัญแล้วค่ะ นั่นก็คือตัวเราเองค่ะ หวังว่าพี่ๆเพื่อนจะไปหาอ่านกันนะคะ ต้องหาอ่าน ต้องอ่าน ไม่ได้ ห้ามพลาด เด็ดขาด ในชีวิตคุณต้องอ่านเล่มนี้ค่ะ หนูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย หรือสร้างพลังหรือเกิดการเปลี่ยนแปลง ให้พี่ๆเพื่อนหันกลับมาอ่านหนังสือกัน และหันกลับมารักตัวเองกันนะคะ และหนูขอเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าจะเกิดเรื่องร้ายหรือเรื่องอะไรก็ตาม ที่แห่งนี้ ช่องนี้ พร้อมเป็นพลังบวก พร้อม support พร้อมอยู่เคียงข้างทุกคนเสมอค่ะ หันมาเมื่อไหร่ก็เจอกันนะคะ ขอบคุณทุกการ support ทุกการติดตามค่ะ ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะ มีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ อบอวลไปด้วยความรัก สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมมีความเมตตา มีความกรุณากันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องนี้กันด้วยนะคะ หรือคลิปนี้กันด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ เล่มนี้นะ ต้อง ดีมาก โคตรๆจริงๆค่ะ